คิดดูนะครับ ว่าเด็กชายตัวเล็กๆ เติบโตในชุมชนแออัด หลังคารั่ว เวลาฝนตก น้ำซึมลงมาเปียกที่นอนทุกคืน แต่เขากลับมีรอยยิ้มเสมอเมื่อได้เล่นฟุตบอล เด็กชายคนนั้นก็คือเดียโก อาร์มันโด มาราโดนา สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรอยยิ้มพอดแคสต์ พื้นที่เล็กๆ ที่จะพาคุณไปเจอแรงบันดาลใจดีๆ ในชีวิตครับ จุดเริ่มต้นเล็กๆ จากความยากจน มาราโดน่าเกิดในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ที่วิลล่าฟิออเรโต ย่านชานเมืองบัวโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินา ครอบครัวของเขายากจนมาก พ่อทำงานก่อสร้าง แม่ดูแลบ้าน พี่น้องทั้งหมดมีเกือบสิบคน เขาคือเด็กชายตัวเล็กที่สุด แต่กลับมีสายตาที่ว่องไว และฝีเท้าไม่ธรรมดา สิ่งที่ทำให้ชีวิตของเขาแตกต่างจากเด็กคนอื่น คือลูกบอลที่แทบไม่ได้เป็นบอลจริง ๆ ด้วยซ้ำ วังบันคือก้อนถุงพลาสติกที่มัดด้วยเชือก วันๆคือเศษผ้าที่ขดกลมๆ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน เขาก็เล่นมันทั้งวันทั้งคืน มีครั้งหนึ่งมาราโดน่าเล่าว่า เวลาที่พ่อแม่เรียกกลับบ้าน เขามักแอบหลบอยู่หลังพุ่มไม้ แค่อยากจะได้เล่นต่ออีกไม่กี่นาที ใช่ครับ ความหลงไหลในฟุตบอลของเขาไม่ได้เพียงแต่เป็นงานอดิเรก แต่มันคือชีวิต เมื่ออายุ สิบ ปี มาราโดน่าเข้าร่วมทีมเยาวชนลอสเซโบลิตาส ทีมท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องการปั้นเด็กเขาโดดเด่นจนโค้ชประทับใจในทันที เด็กชายตัวเล็กคนนี้สามารถเลี้ยงหลบผู้เล่นโปเป็นผู้ใหญ่ได้อย่างเหลือเชื่อ ผู้คนเริ่มแห่มาดูการเล่นของเขา จนสนามเล็กๆ แทบจะไม่มีที่ยืน ทุกครั้งที่เขาลงสนาม เสียงเชียร์ดังกระหึ่ม ทั้งชุมชนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เด็กคนนี้จะเป็นตำนานของอาร์เจนตินา แต่ในความเป็นจริงชีวิตไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ครอบครัวของมาราโดน่ายังยากจนมาก หลายครั้งไม่มีอาหารพอสำหรับทุกคน เขาต้องแบ่งปันขนมปังกับพี่น้อง แต่สิ่งที่เขาพูดกับแม่เสมอ คือ แม่ครับ วันหนึ่งผมจะทำให้ครอบครัวเราออกจากความยากจนให้ได้ นี่ไม่ใช่เพียงคำสัญญา แต่มันคือแรงผลักดันให้เขาไม่ยอมหยุดฝัน เมื่ออายุ สิบห้า ปี มาราโดน่าลงเล่นในลีกอาชีพครั้งแรกให้กับทีมอาร์เจนตินอสจูเนียส เขายังเป็นเพียงวัยรุ่น แต่เล่นได้อย่างผู้ใหญ่ในสนาม ทุกครั้งที่เขาสัมผัสบอล คนดูแทบไม่กระพริบตา ในวันเปิดตัว เขาถูกส่งลงสนามในนาทีที่ สิบ ของครึ่งหลัง เสียงบรรยายวิทยุวันนั้นพูดว่า จดจำชื่อเด็กคนนี้ไว้ให้ดี เดียโก มาราโดนา สองปีถัดมา เขาติดทีมชาติอาร์เจนตินาในวัยเพียง สิบเจ็ด ปี แม้จะยังเด็ก แต่ฝีเท้าของเขาไม่แพ้ใคร เขาเลี้ยงบอลทะลุทะลวง สร้างจังหวะที่ไม่มีใครคาดคิด ผู้คนเริ่มเปรียบเขากับตำนานอย่างเปเล่ และในฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าแปดสอง แม้ทีมอาร์เจนตินาจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่มาราโดน่าได้กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่สื่อทั่วโลกจับตามอง ปี หนึ่งเก้าแปดหก ที่เม็กซิโก มาราโดน่าก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด เขาไม่ได้เพียงแต่เล่นฟุตบอล แต่เหมือนกำลังสร้างเวทมนต์ในสนาม โดยเฉพาะนัดที่เจอกับอังกฤษ รอบก่อนรองชนะเลิศ นั่นคือวันที่ทั้งโลกจดจำ หนึ่ง Hand of God ลูกแรกที่เขาใช้มือแตะบอลเข้าประตู ผู้ตัดสินไม่เห็น แต่เขายกมือขึ้นฟ้าแล้วพูดว่า มันคือหัตถะพระเจ้า คำนี้กลายเป็นตำนานจนทุกวันนี้ สอง Goal of the Century เพียงไม่กี่นาทีต่อมา เขาเลี้ยงบอลจากแดนตัวเองผ่านผู้เล่นอังกฤษถึง ห้า คนก่อนยิงเข้าประตู มันถูกยกย่องว่าเป็นประตูที่สวยที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก เสียงเชียร์ดังก้องราวกับสนามสั่นสะเทือน โลกทั้งใบหันมามองชื่อ Diego Maradona และอาร์เจนตินาก็ได้แชมป์โลกในปีนั้น ชัยชนะครั้งนั้นไม่ใช่แต่ถ้วยแชมป์ แต่มันคือความภาคภูมิใจของชาติ เพราะไม่กี่ปีก่อนหน้านั้น อาร์เจนตินาเพิ่งผ่านสงครามหมู่เกาะฟอล์กแลนด์กับอังกฤษ การที่มาราโดน่ายิงอังกฤษได้อย่างเหลือเชื่อ จึงไม่ต่างจากการชนะในศึกที่ฝังลึกในหัวใจคนทั้งประเทศ เขากลายเป็นวีรบุรุษของชาติ เด็กยากจนจากวิลล่าฟิออริโต สามารถทำให้คนทั้งประเทศ ยืนหยัดอย่างภาคภูมิใจ เสียงเชียร์ของแฟนบอลยังคงดังก้องในหูเรา เมื่อย้อนกลับไปคิดถึงมาราโดน่า ทุกครั้งที่เขาเลี้ยงบอล ราวกับทั้งโลกหยุดหายใจ เด็กชายที่เริ่มจากลูกบอลผ้าที่มัดด้วยเชือก ก้าวขึ้นมาเป็นตำนานที่โลกทั้งใบจดจำได้ นี่แหละครับ คือ Diego Maradona
หลังจากที่ดิเอโก มาราโดนาพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ชื่อเสียงของเขาก็พุ่งทะยานสู่จุดสูงสุด เขากลายเป็นเทพเจ้าฟุตบอลในสายตาของคนทั้งโลก แต่เบื้องหลังแสงสว่างที่เจิดจ้านนั้น เงามืดก็ค่อยๆ เคลือบคลานเข้ามาใกล้ตัวเขาเช่นกัน ช่วงเวลาเดียวกันที่เขาสร้างปาฏิหาริย์ในทีมชาติ มาราโดน่ายังเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังของชาวเมืองเนเปิลส์ประเทศอิตาลี สโมสรนาโปลีไม่ใช่ทีมยักษ์ใหญ่ แต่เมื่อเขาย้ายมาร่วมทีมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ชาวเนเปิลส์ที่ถูกดูแคลนจากเมืองใหญ่ๆในอิตาลีรู้สึกเหมือนได้ฮีโร่ที่มาปลดปล่อย เขาพาทีมเล็กๆ อย่างนาโปลีล้มยักษ์คว้าแชมป์เซเรียอาสองสมัย และแชมป์ยุโรปสมัยแรกในประวัติศาสตร์ ชาวเนเปิลส์ถึงกับวาดรูปเขาบนกำแพงเมือง หลายบ้านตั้งแท่นบูชารูปมาราโดน่าคู่กับพระเยซู นั่นแหละกับคือความรักที่ผู้คนมีให้เขา แต่เมื่อใดที่ใครสักคนถูกยกย่องสูงเกินมนุษย์ ความกดดันก็มหาศาลตามมา มาราโดน่าต้องรับมือกับความคาดหวังจากทั้งประเทศอาร์เจนตินาและทั้งเมืองเนเปิลส์ เขาเป็นทั้งฮีโร่และที่พึ่งสุดท้าย ทุกครั้งที่เขาลงสนาม คนดูหลายหมื่นจับตา สื่อเฝ้ารายงานทุกการเคลื่อนไหว และแม้กระทั่งชีวิตส่วนตัวก็ไม่มีวันได้พักผ่อนอย่างแท้จริง และนั่นคือจุดที่เงามืดเริ่มคลืบคลาน เมื่อเงินทองและชื่อเสียงหลั่งไหลเข้ามา มาราโดน่าถูกห้อมล้อมด้วยปาร์ตี้ แสงสี และผู้คนที่เข้าหาไม่สิ้นสุด เขาเริ่มติดยาเสพติดทั้งโคเคนและแอลกอฮอล์ และสิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นจุดด่างพร้อยในชีวิตของเขา เขาเคยให้สัมภาษณ์ภายหลังว่า ถ้าไม่มีโคเคน ผมคงเป็นนักฟุตบอลที่ดีกว่านี้อีกหลายเท่า แต่ในช่วงเวลานั้นเขาไม่อาจถอนตัวออกมาได้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ฟุตบอลโลกจัดขึ้นที่อิตาลีซึ่งถือเป็นบ้านหลังที่สองของมาราโดน่า แต่โชคชะตาเล่นตก เมื่อทีมชาติอาร์เจนตินาต้องพบกับเจ้าภาพอิตาลีในรอบรองชนะเลิศที่สนามซานเปาโล เมืองเนเปิลส์ เมืองที่รักเขายิ่งกว่าพระเจ้า ก่อนเกมเขากล่าวกับแฟนบอลนาโปลีว่า วันนี้ผมอยากให้พวกคุณเชียร์อาร์เจนตินา เพราะอิตาลีไม่เคยรักพวกคุณเท่าที่ควร แต่ผมรักพวกคุณ คำนั้นทำให้ทั้งประเทศอิตาลีโกรธแค้น เขาถูกสื่อโจมตีอย่างหนัก แต่ในสนาม มาราโดน่าก็ยังพาอาร์เจนตินาชนะการดวลจุดโทษ และเข้าชิงชนะเลิศ แม้สุดท้ายอาร์เจนตินาจะแพ้เยอรมัน แต่ภาพที่โลกจำได้คือใบหน้าของมาราโดน่าที่น้ำตาไหล เขารู้ดีว่าความเกลียดชังที่ถาโถมอาจไม่ใช่เพราะแพ้เกม แต่เพราะเขากลายเป็นคนที่ทั้งโลกตั้งเป้าโจมตี หลังจากนั้นมาราโดน่าต้องเผชิญกับผลของการใช้ยาเสพติด เขาถูกตรวจพบสารต้องห้าม ถูกแบนจากฟุตบอล และชื่อเสียงเริ่มด่างพร้อยลงเรื่อยๆ จากฮีโร่ที่ถูกเชิดชู เขากลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งเรื่องอื้อฉาว ทั้งเรื่องยาเสพติด ปัญหาสุขภาพและความสัมพันธ์ที่ล้มเหลว ชีวิตส่วนตัวของเขาเหมือนหนังดราม่าที่ไม่มีวันจบ เมื่อถึงวันที่ต้องอำลาสนาม เขายังไม่สามารถเลิกใช้ยาได้ง่าย ๆ เขาป่วยหนักต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลหลายครั้ง น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นจนแทบจะไม่ได้ แต่ไม่ว่าเขาจะล้มเหลวขนาดไหน ทุกครั้งที่เขาก้าวออกมาต่อหน้าสาธารณชน เสียงเชียร์เดียโก้เดียโก้ก็ยังดังเสมอ เพราะสำหรับแฟนบอลเขาไม่ใช่แค่คนธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของความฝัน วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ข่าวการเสียชีวิตของมาราโดน่าดังกระก้องไปทั่วโลก อาร์เจนตินาประกาศไว้ทุก สาม วัน คนทั้งประเทศออกมาร้องไห้ สวดอธิษฐานและรำลึกถึงชายผู้เปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอล ในเนเปิลส์มีคนจำนวนมากหลั่งไหลไปที่สนามซานเปาโล เพื่อจุดเทียนและร้องเพลงให้เขา สนามแห่งนั้นถูกเปลี่ยนชื่อเป็นดิเอโก อาร์มันโด มาราโดนาสเตเดียม เพื่อเป็นเกียรติสูงสุด เรื่องราวของเขาเหมือนเหรียญสองด้าน ด้านหนึ่งคือความยิ่งใหญ่ ความสำเร็จ และการสร้างแรงบันดาลใจ อีกด้านคือการพ่ายแพ้ต่อกิเลส และสิ่งยั่วยุของโลกใบนี้ แต่นั่นแหละครับคือความเป็นมนุษย์ มาราโดน่าสอนเราว่า ความฝันสามารถพาคนจากความยากจนไปสู่จุดสูงสุดของโลกได้ แต่ถ้าเราไม่รู้จักควบคุมชีวิต ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็อาจกลายเป็นดาบสองครั้งที่ทำร้ายตัวเราเองได้ และสุดท้ายสิ่งที่ผู้คนจดจำไม่ใช่แค่ความผิดพลาด แต่คือความสุข ความหวัง และแรงบันดาลใจที่เขามอบให้โลกใบนี้ ดิเอโก มาราโดนาอาจไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ เขามีทั้งด้านสว่างและด้านมืด แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ เขาคือหนึ่งในนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล และบางทีเหตุผลที่โลกทั้งรักและเกลียดเขาก็เพราะเขาเป็นมนุษย์จริงๆ คนหนึ่ง ที่กล้าฝัน กล้าล้มและกล้าลุกขึ้นสู้จนสร้างประวัติศาสตร์ เสียงเชียร์ยังก้องอยู่ในสนามแม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดก็ตาม เด็กชายจากวิลล่าฟิออริโต ผู้ที่เริ่มจากลูกบอลผ้าที่มัดด้วยเชือก ได้พิสูจน์แล้วว่าความฝันสามารถเปลี่ยนโลกได้ นี่แหละครับคือดิเอโก อาร์มันโด มาราโดนาตำนานที่ไม่มีวันตาย ขอบคุณที่อยู่กับรอยยิ้มพอดแคสต์ พื้นที่เล็กๆ ที่จะคอยแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้คุณในทุกวัน ถ้าหากคุณชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ